大家好，同学们好，สวัสดีค่ะนักเรียน今天来学汉语课วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้คุณแนนมีเรื่องเกี่ยวกับเธอชอบกินอะไร คุณชอบกินอะไรนั่นเอง ภาษาจีนคือคำว่า你喜欢吃什么你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร你ตัวเดียวแปลว่าคุณหรือเธอ喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่ากิน什么แปลว่าอะไร คุณชอบกินอะไร你喜欢吃什么นักเรียนขานักเรียนชอบกินอะไรกันบ้างลูก สิ่งที่นักเรียนชอบกินมีอะไรบ้าง จะตรงกับคำศัพท์ที่คุณแนนเอามาให้ คะไปดูกันเลยค่ะนักเรียนขาอาหารต่างๆมีอะไรบ้างนักเรียนขามาฝึกออกเสียงคำศัพท์กับเราซื้อนะคะ มีอะไรน่ากินบ้างลูกมีอะไรน่ากินหรือเปล่า อะไรเอ่ยมันมีอะไรบ้าง แรกเลยนักเรียนขาเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวมัวเอี้ยนเมี่ยนเธอเอียวเถียวเมี่ยนเถียวแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ออกเสียงอีกรอบนะคะเมี่ยนเถียว แปลว่าก๋วยเตี๋ยว โจ โจ ก็คือโจ๊กนั่นเองนักเรียนขาโจ โจ จือโอโจโจแปลว่าโจ๊กนั่นเองทับศัพท์ตรงตัวเลยลูกโจแปลว่าโจ๊ก ต่อไปค่ะ เฉาฟ่าน เฉาฟ่านเฉาฟ่านแปลว่าข้าวผัดนักเรียนขา เฉาฟ่านชื่อเอาเฉาฟัวอันฟ่านเฉาฟ่านแปลว่าข้าวผัดนั่นเองนักเรียนชอบทานไหมคะลูกข้าวผัดนักเรียนชอบทานไหมคะ เรียนเตี่ยนซิน เตี่ยนซิน เตอเอี่ยนเตี่ยนซีอินซิน เตี่ยนซินแปลว่าอาหารว่างนั่นเอง คนจีนจะนิยมทานกับน้ำชานักเรียนขาน้ำชาร้อนๆก็จะเป็นจำพวกขนมจีบซาลาเปา เกี๊ยวซ่าอะไรจำพวกนี้นักเรียนขาที่ใช้วิธีการนึ่งร้อนๆเขาเรียกว่าเตี่ยนซิน เตี่ยนซินก็คืออาหารว่างของเขานั่นเอง เตอเอี่ยนเตี่ยนซีอินซินเตี่ยนซินอาหารว่าง นี่มีขนมจีบมีซาลาเปาเห็นไหมคะ ทานกับน้ำชาร้อนๆ เป้าจื่อ เป้าจื่อแปลว่าซาลาเปานั่นเอง ปัวเอาเปาจื่อจื่อเปาจื่อ แปลว่าซาลาเปา ต่อไปค่ะนักเรียนคะคำศัพท์ 烧麦 烧麦แปลว่าขนมจีบนั่นเอง ชื่อเอาชาวมัวไอ้ไม้ชาวไม้ขนมจีบนั่นเอง ต่อไปหมานโถหมานโถแปลว่าหมั่นโถนักเรียนขามัวอ่านหมานเธอโอโถหมันโถหมั่นโถซาลาเปานั่นเองต่อไป快餐快餐科外快吃安山快餐นักเรียนคะ快餐แปลว่าอะไรเอ่ยเนี่ยอาหารสะดวกซื้อนั่นเองอาหารจานด่วนนักเรียนจ๋าต่อไปค่ะห่านเป่าเปาห่านเป่าเปาคืออะไรเอ่ยนักเรียนคะให้เดานี่แฮมเบอร์เกอร์ห่านเป่าเปาแฮมเบอร์เกอร์เฮออันห่านปัวอ่าวเป่าปัวอ่าวเปาห่านเป่าเปาแฮมเบอร์เกอร์炸薯条炸薯条炸薯条ก็คืออะไรเอ่ยเฟรนช์ฟรายหรือมันฝรั่งทอดจื้ออาจ๋าชื่อสูเธอเอียวเถียวจ๋าสู่เถียวเฟรนช์ฟรายหรือมันฝรั่งทอดนั่นเลยค่ะต่อไปปีซ่าปีซ่าแปลว่าพิซซ่านั่นเองนักเรียนคะปัวอีปีซื้ออาซ่าปีซ่าพิซซ่านั่นเองนักเรียนคะคำศัพท์คำกริยาลูก喜欢喜欢แปลว่าชอบซีอีซีเฮอวันฮวน喜欢ชอบนั่นเองนักเรียนชอบอะไรกันบ้างลูกค่ะ好吃好吃แปลว่าอร่อยนักเรียนคะเป็นคำชมอาหารที่มีรสชาติอร่อยและถูกปากของเราเองเราจะออกเสียงว่า好吃好吃แปลว่าอร่อยนั่นเองแต่ถ้าไม่อร่อยนักเรียนคะออกเสียงคำว่า不好吃不好吃นั่นเองแต่ถ้าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกปากเรา不太好吃不太好吃ง่ายๆค่ะนักเรียนค่ะ一说มาฝึกสนทนากันค่ะนักเรียนคะพร้อมไหมคะจำคำศัพท์ได้ไหมเอ่ยนักเรียนคะมาดูซิคุณมีอะไรมาให้หนูฝึกสนทนากันค่ะ คุณแม่กับคุณลูกคุยกัน คุณแม่ถามว่า你吃什么你吃什么คุณลูกสาวตอบเลย我吃面条我吃面条นักเรียนขาแปลประโยคที่คนนั้นอ่านได้ไหมลูก你吃什么แปลว่า คุณกินอะไร เธอจะกินอะไร我吃面条ฉันจะกินก๋วยเตี๋ยว你แปลว่าคุณหรือเธอ吃แปลว่ากิน什么แปลว่าอะไรนักเรียนขาประโยคคำถามถามเลยว่า你吃什么ประโยคคำตอบถาม你ตอบ我ถาม吃ตอบ吃什么แปลว่าอะไรตัดทิ้งนักเรียนขาเอาคำศัพท์อาหารลงไปเติมค่ะลูก你吃什么คุณจะกินอะไร我吃面条ฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวต่อไปค่ะ คุณลูกบอกจะกินก๋วยเตี๋ยว ต่อไปค่ะนักเรียนขา你喜欢你喜欢吃面条吗你喜欢吃面条吗นักเรียนขา คำตอบ我喜欢吃面条我喜欢吃面条นักเรียนขาเขาคุยกันว่าอะไรลูก你喜欢吃面条吗แปลว่าคุณเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหมนักเรียนขาประโยคคำถามถาม你เห็นไหมลูก เวลาประโยคคำถามลงท้ายด้วยมา แปลว่าไหมนักเรียนขาเขาถามว่า你喜欢吃面条吗你ตัวเดียวแปลว่าคุณหรือเธอ喜欢แปลว่าชอบ吃กิน面条แปลว่าก๋วยเตี๋ยวมาแปลว่าไหม你喜欢吃面条吗คุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหมเวลาตอบนักเรียนขาเปลี่ยน你เป็นวอตัดมาทิ้งเราจะได้ประโยคคำตอบเป็นประโยคบอกเล่าหนึ่งประโยคลูก我喜欢吃面条ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมคะง่ายๆแต่ถ้านักเรียนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนักเรียนเติมคำว่าปู้ไว้ข้างหน้าคำกริยาลูก我不喜欢吃面条ฉันไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ง่ายๆ นี่เห็นไหมเขาบอกว่า我喜欢吃面条ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วเขาก็ถามต่ออีก面条好吃吗面条好吃吗ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยไหม แล้วคนที่ชอบกินจะตอบว่าอะไรลูก面条很好吃面条很好吃ก๋วยเตี๋ยวอ่ะอร่อยมาก 面条แปลว่าก๋วยเตี๋ยวนักเรียนคะ好吃แปลว่าอร่อย吗แปลว่าไหม面条好吃吗ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม เขาก็ตอบเลยว่า面条很好吃面条很好吃面条แปลว่าก๋วยเตี๋ยว很แปลว่ามาก好吃คืออร่อย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก面条很好吃ง่ายๆนักเรียนค่ะไม่ยาก แต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยนักเรียนต้องบอกว่า面条不好吃เติมคำว่า不ไปข้างหน้า ง่ายๆใช่ไหมคะ ลองฝึกออกเสียงนะคะ นักเรียนค่ะเราลองมาฝึกถามประโยคคำถามกันนะลูกออกเสียงตามคุณแนนนะคะ你喜欢吃什么你喜欢吃什么คุณชอบทานอาหารคุณชอบกินอะไรคุณชอบทานอะไรนั่นเอง ถาม你ตอบวถาม喜欢ตอบ喜欢ถาม吃ตอบ吃什么แปลว่าอะไรตัดทิ้งเอาคำศัพท์อาหารเข้าไปเติมนั่นเอง นักเรียนค่ะไปดูซิเขาจะกินอะไรเนี่ย你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร มาฝึกคำตอบด้วยกันค่ะลูก我喜欢吃炒饭我喜欢吃炒饭แปลว่าอะไรลูกนักเรียนคะ我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่ากิน炒饭คืออะไรเอ่ยเห็นดูรูปภาพแล้วเรียนคิดว่าอะไรเอ่ยลองตอบดูสิคะ คนนั้นจะเฉลยแล้วนะ我喜欢吃炒饭ฉันชอบกินข้าวผัดนั่นเอง ต่อไปค่ะ我喜欢吃汉堡包我喜欢吃汉堡包แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าอะไรเอ่ยฉันชอบกิน ได้คำตอบยังคะ นี่แฮมเบอร์เกอร์ ฉันชอบกินแฮมเบอร์เกอร์我喜欢吃汉堡包ลูก我喜欢吃比萨我喜欢吃比萨แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรเอ่ยลูกนะ ได้คำตอบยังนี่ฉันชอบกินพิซซ่านั่นเอง ต่อไปค่ะ 包子我喜欢吃包子แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรเอ่ยนักเรียนคะ ได้คำตอบยังนี่ซาลาเปานั่นเองมันโถ ซาลาเปา ต่อไป我喜欢吃炸薯条我喜欢吃炸薯条แปลว่า ฉันชอบกินอะไรเอ่ย นี่เฟรนช์ฟรายนักเรียนชอบกินเฟรนช์ฟรายไหมลูก ถ้าชอบกินนักเรียนต้องพูดประโยคนี้ให้ได้นะคะ我喜欢吃炸薯条นั่นเอง นักเรียน我喜欢吃烧麦我喜欢吃烧麦是什么แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ยังจำได้ยัง ฉันชอบกินขนมจีบนั่นเอง มาลองฝึกอ่านคำศัพท์และเลือกรูปภาพที่ถูกต้องดูสิลูก นักเรียนดูสิว่านักเรียนจะทำได้ไหมคะลองจับคู่ดูสิลูก พอได้ยังมาทำพร้อมกันนะคะ นักเรียนขาเฟรนช์ฟราย 炸薯条นั่นเองก๋วยเตี๋ยว 面条นั่นเอง ต่อไปแฮมเบอร์เกอร์ 汉堡包ต่อไปค่ะนักเรียน เนี่ยจำได้ไหมเอ่ย มีข้าวผัด มีโจ๊กมีขนมจีบ มีซาลาเปาอาหารว่างนักเรียนค่ะ หมั่นโถ นักเรียนจับคู่ดูสิลูกนักเรียนจำตัวอักษรจีนได้ไหมคะ ป้าไปทำพร้อมกัน อันแรกเลยโจ๊ก โจ๊ก โจ๊กแปลว่าโจ๊กข้าวผัด 炒饭炒饭นั่นเอง ขนมว่าง อาหารว่าง กินกับน้ำชา เตียนซิน เตียนซินนั่นเอง ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคะ复习生复习语言词语复习词语นักเรียนคะมาดูซิ มีคำว่าอะไรบ้างนักเรียนอ่านได้ไหมลูกมีชื่อ มีฟ้าน มีโจนักเรียนคะจำคำศัพท์ได้ไหมเนี่ยคำศัพท์ได้ไหมคะนักเรียนคะทบทวนโครงสร้างประโยคลูกมาดูซิ你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร เวลาตอบถาม你ตอบวอนักเรียนดูสังเกตดีๆนะลูก我喜欢吃นักเรียนก็เอาคำศัพท์ไปเติมคำศัพท์อาหารที่เราเรียนไปเมื่อกี้ลูกจะตัวอย่างเช่น我喜欢吃点心我喜欢吃点心ฉันชอบกินอาหารว่าง我喜欢吃粥ฉันชอบกินโจ๊กนั่นเองนักเรียนขาไม่ได้ยากเลยลูก ถ้านักเรียนจำคำศัพท์ได้ นักเรียนก็จะถามและตอบง่ายๆเลยลูก ไม่มีอะไรยากพร้อมไหมคะ ขานักเรียนไปฝึกออกเสียงจำคำศัพท์ให้ได้เยอะๆนะลูก เสร็จแล้ว พอนักเรียนดูวิดีโอครูแนนเสร็จแล้ว ถ้าไม่เข้าใจสามารถดูรอบ 2 ได้นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนทำใบงานส่งครูแนนนะลูกสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์ เรายังมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูได้ นักเรียนเข้าไปทำ Google Form ให้ครูแนนเสร็จแล้วก็ทำใบงานลงในสมุดนะคะ แล้วก็ส่งนะคะลูก你们棒你们很棒พวกหนูเก่งมากๆค่ะ今天学完了วันนี้เราเรียนกันเสร็จแล้วต้อง跟你们讲是再见下个星期见เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะนักเรียน再。